ดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับช่องริต้าริต้านะคะ
ริต้าริต้า
วันนี้อยู่ในช่วงริต้าเข้าครัวนะคะ แต่ว่าวันนี้ริต้าไม่ได้เข้าครัวคนเดียวสิคะ พี่แอมด้วย และวันนี้กิจกรรมที่พิเศษสุดๆ
เด็ก
นั่นก็คือริต้าต้องมาแข่งทำกับข้าวกับพี่แอม
เด็กสิบขวบท้า อืมสามสิบหกเด็กสิบขวบมาท้าทำกับข้าว
นี่คือพี่นาแบบ คือตอนตอนนั่งกินข้าวใช่ไหมพี่แอมบอกพี่แอมอะทำกับข้าวอร่อยมาก พี่พี่นาแทบ
พี่นาคือยิ้มไงอร่อยจริงใช่ไหม
ข้าวหุงเป็นนะคะ
หุงเป็นค่ะ
เป็นแม่เลี้ยงสวยเลยนะทุกคน
สวยมากข้าวเนี่ย
เป็นเม็ดเรียง
เพราะว่า
จะหอมละมุน
เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่ามันคือข้าวดิบ
นุ่ม
คือข้าวดิบ
โอเคเรื่องข้าวตัดไปค่ะเรื่องข้าวตัดไปพี่แอมขอเป็นเรื่องทำกับข้าวพี่แอมทำกับข้าวอร่อยมาก
มาเป่ายิงฉุบก่อนเลยว่าใครจะได้เลือกก่อน เป่า
ไม่ไม่ต้องถามมามาว่าในตู้เย็นมีอะไรให้เราเป็นวัตถุดิบหนึ่งอย่าง
จริงด้วย
ใช่
อืม มามาค่ะ มามาค่ะ วัตถุดิบวันนี้ที่เราเอามาทำคืออะไรคะ หมูสับ
ทำอะไรดีอะหมูสับอะหมูสับมันทำอะไรได้บ้างอะ
เรามาเป่ายิงฉุบกันไหมเพื่อความแฟร์ว่าใครจะได้เลือกก่อน
ไม่ก็เธอก็คิดมาเลยว่าเธอจะทำเมนูอะไรแล้วเดี๋ยวพี่แอมก็จะคิดว่าพี่แอมจะทำเมนูอะไร
งั้น หมูสับ รู้รู้แล้ว กะเพราหมูสับ
อู
โหง่ายมาก
้
กะเพราหมูสับง่ายมากใครก็ทำได้เด็กๆก็ทำได้พี่แอมคิดแล้วพี่แอมจะทำเมนูที่ยากที่สุดที่ไม่มีใครทำที่ทำแล้วทำแล้วต้องอร่อยจริงถ้าไม่อร่อยจริงกินไม่ได้พี่แอมจะทำ
อ่ะพี่แอมทำอะไร
ไข่เจียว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 ทรงเครื่อง ไข่เจียว
อีต้าขำเลยอ่ะ
ทำไมคะ
ไข่นี่แต่พี่แอมจะไม่ทำไข่เจียวธรรมดาพี่แอมทำไข่เจียวหมูสับทรงเครื่องชาววังว่าในตู้เย็นมีอะไรบ้างพร้อมหรือยัง
แล้วก็ไปดู ชาววิงไม่ได้หรอ
ไม่เดี๋ยวคอยดูอยู่ไข่เจียวทุกคนอาจจะคิดว่าโอ๊ยเด็กๆใครก็ทำได้เด็กเขาก็ทอดกันได้แต่ว่าไข่เจียวพี่แอมเป็นสูตรพิเศษที่เด็กทำไม่ได้
โอ้แล้วพี่แอมอ่ะเขาบอกว่าใส่แค่ผงชูรสแล้วเอาทอดเลย
no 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 ของเราจะไม่ใส่ผงชูรสนะคะอาหารเราจะต้องปลอดผงชูรสค่ะพร้อมหรือยัง
พอแล้ว let's
พร้อมแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหาแต่ว่าเราต้องมีข้อแม้นะว่าเราต้องไปหาวัตถุดิบเองไม่ให้ใครหาให้ริต้าต้องไปหาเองโอเคไหม
go โอเค พี่แอมพี่แอมเสกมาดิ
เดี๋ยวพี่แอมต้องไปหาเอง
จริงเหรอ
ไปจับมือไปตัวใครตัวมันห้ามแอบมาลอกเลียนแบบเขานะ
ไป
ไปค่ะแยก
อืม มากันทุกคน ของในครัว
มีอะไรไหมในครัว
นี่เราน้อยไปไหมอ่ะ
มีกระเทียมไหม
ไม่มี
นี่ไงมีกระเทียม
มีกระเทียมแล้ว
มีกระเทียมแล้วมาแข่งกัน ไป นี่ไงเจอกระเทียมหนึ่งอย่าง
ว่าเจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเอา
ไปหาใบกะเพราแล้วก็พริกกัน
ไป
อันนี้คือไม่มีการเตรียมไว้เลยนะคะว่าแบบว่าเนี่ยนะต้องมีคนสอนกับอันนี้คือไม่มีใครสอนเลย
จ้าเดี๋ยวเรามาดูฝีมือริต้ากันว่าจะเป็นยังไง
ตัดแซะ
อันนี้เราจะไปหาพริกกับกับใบกะเพราในสวนมามาใช่ไหม
เอาพริกอะไรดีนะ
เอาพริกเอาพริกเล็กดีกว่าไหมมีมีมีคนอารักขาด้วยนะริต้า
โอเค นี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
เออนี่ไงพริก พริกอันนี้มันจะเผ็ดกว่าใช่ไหมต้า
ใช่แล้ว
เฮ้ยแต่พี่นาเห็นว่าตรงนู้นอ่ะมันมีเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ก่อนเอาพริกเม็ดสีแดงๆนะคะทุกคน
งั้นถ้าสีแดงก็ต้นนี้แหละเยอะหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปเอาอันนั้นประมาณสองสามเม็ดก็พอ
อ๋อพริกเม็ดใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะได้เครื่องของผักด้วย
โอเค
นู่นนะคะหยิบด้านบนให้หนูหน่อยได้ไหมหนูหยิบไม่ถึงอ่ะไม่ไม่ไม่
เอา
เยอะเลย เพราะว่า
ต้องใส่เยอะๆใช่ไหมจะได้หอมๆใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะแล้ว
เฮ้ยแต่ตรงนู้นมีใบกะเพราแดงนะเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ระวังบาดมือค่ะ
ไม่เอาไม่เอาใบกะเพราแดง ต้องกินใบกะเพราแบบนี้ลิต้าชอบกินก็ได้ ใบกะเพราแค่นี้พอไหมนะ ต้องคิดเองนะเนี่ย
โอ้น่าจะพอแล้วนะ
อันต่อไปวัตถุดิบก็คือหมูนั่นเองนะคะเราต้องใช้หมูเยอะนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเราอ่ะมีใบกะเพราเยอะแล้วก็พริกเยอะนะคะจะได้ส่งเครื่องเข้าไปอีกนะ
แย่อะไรนี่ค่ะพี่แอม พี่แอมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวดูเด็กสิบขวบได้เรื่องไหมตำพริกจะแตกไหม ไหนมาเด็ก
ไม่แตกไม่ได้หรอคะ
ท้าทายฉันด้วย เตรียมเครื่องยังช้าเลยค่ะที่ดูเถอะ
ลูกหมาม้าค่ะลูกหมาม้าต้องทำได้นะคะระวังลูกตานะลูก
ช้าแต่อร่อย
แล้วแต่ค่ะเดี๋ยวดูค่ะเดี๋ยวให้หมาม้าชิมนะคะว่าตัดสินใจ ไม่มั่นใจใช่ไหม
ระวังลูกตานะต้องใส่แว่นตาไหมคะลูกตา
ไม่มั่นใจใช่ไหมคะ
พริกใส่ลูกตานะลูก
กระเทียมต้องตำให้ละเอียดนะคะ
ใส่รวมเลยค่ะพริกกับกระเทียมใส่รวมนะคะ
ฮะ
พริกกับกระเทียมต้องรวมกันค่ะ
เอาเอาเอาหมาสอนอีก
เอารวมรวมใส่หมดเลย
ไหนบอกทำเป็น
ไม่ใช่เราต้องตำกระเทียมให้เริ่มละเอียดก่อนแล้วเราเดี๋ยวเรา
เอานะ
ไม่ไม่ค่ะหนูใส่ลงหมดเลย
อธิบายเราไปดูว่าในครัวมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบกันตามมา อืมต้องสวยสิ ไปดู โอ้ยนี่
มีของเรามี
มีแหนมด้วย
ที่ทอดไข่เจียวค่ะใส่แหนมก็ได้ค่ะ
ใส่แหนมได้ไหม ใส่แหนมผสมกับไข่หมูสับเนี้ยหรอ
ค่ะ
มันจะหอมไหม
หอม
ใส่แหนม รับรองเด็ด หัวหอมก็ไม่ต้องเยอะหรอกเนาะ หัวหอม มีแหนมมีหัวอ้าวไข่ สองใบพอ
ใช่
สองใบพอเพราะว่าถ้าสามใบอ่ะมันเยอะไปถ้าเยอะไปเดี๋ยวมันไม่ฟูถ้ามันไม่ฟูไม่สวยเดี๋ยวจะแพ้เด็ก เพราะฉะนั้นพี่แอมจะเอาแค่สองใบพอ สองใบมันจะขึ้นฟูดีๆอันนี้เรามีหอมมีแหนมมีไข่อ๋อหมูสับได้แล้วหมูสับ เดี๋ยวเราจะไปหาพริกกับใบโหระพาดีกว่าใส่ใบโหระพาได้ดีไหมพี่หมุนพริกกับใบโหระพาในสวนกัน เฮ้ย เออเดี๋ยวเราไปหาของในสวนกันค่ะว่ามีอะไรบ้างไป พี่แอมว่านะ เดี๋ยวเราไปดูใบโหระพาไหม มีพี่แอมว่าอ๋อ มาม่าเขาปลูกมีต้นหอมกับใบโหระพา ถ้าใส่ต้นหอมกับใบโหระพาจะได้เป็นไข่เจียวทรงเครื่องแบบชาววังชาววังว่ะ
ไปกันเลย
เราเจอแล้วเราเจอวัตถุดิบของเราแล้วที่เราจะต้องเอาไปใช้ใส่ในไข่ของเรา เราก็จะต้องใช้ใบโหระพา แต่เราใส่ไม่เยอะนะเพราะว่าถ้าใส่ใส่เยอะอ่ะ เดี๋ยวจะทอดไม่ฟู ตัดเอาอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตัดตรงกลางค่ะ
ตรงกลางเหรอ
นั่นแหละ นั่นแหละ มันจะได้แตกขึ้นมาใหม่ ใช้เยอะไหมคะพี่แอม
ไม่เยอะไม่เยอะใช้เยอะไม่ได้ถ้าเราใส่เยอะเดี๋ยวไข่เราไม่ฟูเครื่องมันเยอะไข่ไม่ฟูทำไงเรา อายเด็กมัน
เอาไหม
ถ้าเราใส่ต้นหอมนิดๆนะมันก็จะอร่อยมันก็จะสวยนะ
ใช่
แต่เราไม่ต้องใส่นี้เยอะแล้วเราก็ใส่ต้นหอมแล้วแบบไหนที่ใช้ได้แล้วอ่ะ
ใช้ได้หมดเลย
เอาต้นสูงๆไหม
เอาต้นที่อ่าตรงนู้นก็ได้ครับ
ถอนเลยใช่ไหม
ถอนเลยน่ะ
เอ๊ะหรือมามาบอกว่าให้ตัด แล้วมันจะได้เป็นหัวหอม
มันจะได้แตกขึ้นมาใหม่อ่าได
มันจะได้แตกขึ้นมาอีกใช้่
เอามือสองมือสองมือตัดเลย
เราเอาไม่เยอะนะเราเอาไปแค่สวยๆพอเนาะ
ใช่
นี่แค่นี้พอแล้วไข่เจียวแค่สองใบเอง
พอไหม โอเค
มา
ไป
ต้นหอมได้แล้วนี่นะพริกพี่นาไปดูซิพริกอยู่ไหน
พริกอ่า ตรงนู้น
พริกอยู่ไหนต้นพริกอยู่ไหน
ตรงนู้นเลย เดินตรงไปเลย
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปล้างก่อน แล้วค่อยมาหั่นเราต้องไปล้างก่อนนะคะเพื่อความสะอาดจริงเปล่า
สิบล้อปัดหน้าตุกตุกรถบรรทุกวิ่งแซงมอไซค์เอ๊ะเอ๋มันเป็นได้ไงอะถนนเมืองไทยวุ่นวายทั้งวัน สาทรมันก็ติดติดสาธุประดิษฐ์ติดตลอดกาลอยากสั่งพิซซ่ามาทานวันนี้ทั้งวันคงต้องอยู่ในรถ
ดูวิธีการหั่นหัวหอมนะคะเชฟบ้านนา หั่นซะตั้งนานไม่เข้าเหลือครึ่งหนึ่ง ใบโหระพาเราต้องหั่นเป็นเส้นๆนะคะเพื่อที่จะไม่ได้ให้ขวางลำติดคอนะคะ แต่เราจะใส่ไม่เยอะ เราจะหั่นอย่างนี้ก่อนนะคะเพื่อความเป็นผู้ดี ไหม สูตรใครเป็นไงไม่รู้นะคะแต่สูตรพี่แอมเป็นอย่างนี้นะ ไข่เจียวชาววัง
ตอนเที่ยวตะลอนกินลม สิ่งพาชมดูทิวทัศน์วัดวาใครมาเมืองไทยคงเหมือนไม่ได้
แอบไปดูเขาทำอะไรได้เรื่องหรือเปล่าคุยสิบขวบบอกทำกับข้าวเก่ง
เดี๋ยวดูเดี๋ยวค่อยดูกัน
ยังเดี๋ยวค่อยดูเหอะกินได้ไหมเดี๋ยวผัดกะเพรามาเป็นต้มหมูทำไงใส่น้ำเต็ม
<laughs>
ไปดูท่าไปดูท่าตำพริก
เดี๋ยวเราไปดูพี่แอมก่อนนะว่าเตรียมของเสร็จแล้วพี่แอมจะทำอะไรต่อ
แค่นี้แหละ
ไปดู
อืมเป็นไง นี่ออกก่อน
มาแล้วมาแล้วลูกมาแล้ว
อืม นี่นะคะวัตถุดิบแล้วก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาทุกอย่างรวมกันแล้วก็ไปลงกระทะรวมกันนะคะเราจะตีไข่ ตีไข่ก่อน สองใบแต่พี่แอมว่าเครื่องอ่ะมันจะเยอะแล้วพี่แอมว่าน่าจะไข่สักสามใบไหม
อืม
น่าจะสักสามใบอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเอาไข่สักใบหนึ่งนะคะ
ได้เรื่องไหมคะ
ว้าย
ว้า
เออแกหัวเราะ
เออไม่เป็นไรค่ะไข่มันแตกค่ะ
อุ้ย อุ้ยก็ลิต้าจ๋าก็ตีไข่ก็ผิดละค่ะตีไข่ก็ผิด
ขอโทษนะคะเชฟ ขอโทษค่ะเชฟ
ตอนนี้ก็ตำเริ่มละเอียดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตำให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ
ใส่เข้าไปนะคะ
พี่แอม ถึงไหนแล้วคะ
พอตีไข่เสร็จแล้วก็จะหมูสับใส่เข้าไปนะคะก็ทำไปเรื่อยๆ เราจะจะไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่าบางทีอะถ้าใส่เยอะไข่จะไม่ฟูนะคะ ถ้าเครื่องเยอะเกินไปเดี๋ยวพี่แอมจะกลับไม่ได้นะคะ แล้วก็จะมีพริกขี้หนูซอยนะคะ
อรรถรสแปลว่าอะไรหรอ
อันนั้นก็อร่อย
อรรถรสแปลว่าอร่อยค่ะลูก นี่เราใส่ทุกอย่างลงกันไปในนี้แล้วเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไปปรุงแล้วก็ลงกระทะได้เลยค่ะก็เดี๋ยวไปเอาไปรอดูนะคะว่าจะมีแล้วว่าทอดออกมาแล้วจะสวยงามขนาดไหนไปค่ะ
เสร็จแล้วค่ะพริกแกงของผัดกะเพราเรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลย
โอ้
สีก็ถึงเครื่องมากๆเดี๋ยวเราจะเอาหมูไปรวนนะคะก็คือเราจะเอาไปแบบผัดผัดผัดนะคะจากนั้นเราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปเราไม่ใส่น้ำมันบอกก่อนเลยนะคะที่ริต้าไม่ใส่น้ำมันก็เพราะว่า มันจะทำให้เราเนี่ยไม่อ้วนด้วยแล้วก็มันดีมีประโยชน์นะคะ
ใช่เหรอคะ
ใช่
ดูรสชาตินะคะดูแล้วจะไม่ได้เรื่อง
เดี๋ยวไปดูของพี่แอมเลยเนาะ
เดี๋ยวไปดูของพี่แอมก่อนเลยค่ะใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวจะไปปรุงแล้วทอดก่อนเด็กเลยค่ะทำตั้งนานยังไม่ได้เรื่องเลยค่ะ
นี่ของน้องลิต้าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วจ้า ต่อไปเราไปเตรียมกันเลยค่ะ
นี่นะคะวัตถุดิบของเราเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะทำการ
ผัดลงกระทะ
ลงกระทะไปค่ะ จะปรุงไข่ก่อนนะคะตอนนี้เราจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะค่ะเราจะใส่แค่น้ำมันหอยนะคะเฮ้ยอันนี้ อันนี้สิ <laughs> น้ำมันหอยอยู่ไหนน้ำมันหอย อันนี้อะไร ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยห้ามบอกกันนะ
ไม่ใช่ เดี๋ยว
อ่ะ
ว้ายน้ำมันหอยยังไม่รู้จักเลย มามาค่ะพี่แอมไม่รู้จักน้ำมันหอยค่ะ
<laughs>
ซีอิ๊วแดง นี่อ๋อนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะพี่จะใส่อันนี้นิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ อันนี้แค่นี้ค่ะเราจะไม่ใส่ผงชูรสมาค่ะ ไป
อย่างแรกเลยนะคะ
อย่างแรกริต้าทำอะไร
เราสามารถเปิดไฟแรงได้เลยนะคะเพื่อให้หมูเนี่ยของเรามันไม่คาวแล้วก็จะหมูเนี่ยเราจะไม่ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่าตรงเนื้อหมูเนี่ยมีน้ำมัน ก็ใส่ลงไปเลยอันนี้กระทะร้อนแล้ว หมูเยอะเกินไปไหมเนี่ยหมู ก็ไม่เยอะหรอกมั้ง
ต้องใส่น้ำหน่อยไหมคะลูกหรือไม่ต้องใส่เลยรอให้หมูมัน
ไม่ต้องใส่เลยค่ะไม่ต้องใส่เลย ก็ให้หมูเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
มันลงไป ทำเป็นเก่ง ทำเป็นเซียนเดี๋ยวดูนะทำเป็นเซียน ทำอะไรอ่ะไม่ใส่น้ำมันเหรอ
ไม่ใส่สิคะเพราะว่าหมูเนี่ยก็มีน้ำมันอยู่แล้ว
เออได้แล้วแต่ เดี๋ยวเรารอกระทะแห้ง ต่อไปไฟนะคะ เบาไฟ นิดนึง แล้วเราก็จะเอาไข่ลงได้เลยค่ะ หนึ่งสองสาม พอเราเอาไข่ลงไปแล้วนะคะเราก็จะเกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้ได้ที่เราจะใช้ไฟอ่อนนะคะเราจะไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ เพราะว่า
ไม่แค่นี้ก็ผิดแล้ว
เพราะว่าเดี๋ยวไหม้
ถ้าก็ไปจับผิดอะค่ะ
เดี๋ยวไหม้
ว้า
เชฟ
คล่องแคล่วคล่องแคล่ว ว้ายเป็นไงเชฟจริงๆ
เชฟจริงจังนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอร่อยหรือเปล่านะ
เชฟจริงจัง
ต่อไปนะคะพี่แอมจะเริ่มกลับไข่แล้วนะคะ
ดูหน้าตาแบบเชฟริต้าแบบจริงจังมากเลยนะทุกคน พี่แอมก็ดูจริงจังนะทุกคนกำลังจะกลับไข่แล้วนะครับ
ไข่ของเราถ้าจะกลับให้สวยงามนะ
ริต้าเป็นไงคะ โอ้ยไม่คุยกับใครแล้วนะเชฟริต้าตอนนี้
ยังไงถ้ามาม่ารอกินข้าวแล้วท้องโอ้โหเอ้า เลยเอาเลยเอาเลย
หมาบอกท้องน้องแล้วนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพอพี่แอมจะกลับไข่พี่แอมทำนี้แล้วก็ร่อนบึ๊บอย่างนี้เลย
เอาเดี๋ยวน้ำมันกระเด็นมาหาพี่นาพี่แอม
อ่า ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ลิต้าทำอะไรลูก ผัดกะเพราค่ะ
โหฉุนมาก
ขอดูหน่อยสิคะ
พี่งุ่นบอกขอดูหน่อย
อืมฉุนมาก
อุ้ยข้างหน้าข้างหน้า
โอ้มีหมาม้ามาเชียร์ด้วยนะน้องต้า
มามาเชียร์ลูกหมามาโว้ย ลูกลูกไม่ไปกินข้าว
ไม่ค่ะไม่ค่ะเราจะใช้แบบว่า แบบว่าไม่เห็นฟูเลยวะ
ไฟมันเบาไง โอ้
จะถึงเครื่องไหมเนี่ยเพราะว่ามันแบบรู้สึกว่าไม่ค่อยเผ็ดเลยอะ น่าจะใส่พริกน้อยไปนิดนึงนะคะ
อันนี้ของน้องลิต้านะทุกคนเสร็จแล้วเป็นไง
ยกไปไหนก็ได้
อร่อย
ไปค่ะ
มาของพี่แอมมาแล้วโห
เสร็จแล้วค่ะ ไปค่ะดูของพี่แอมนะคะมามาสวยงามค่ะการเป็นเชฟที่ดีไม่ใช่แค่รสชาติอาหารที่จะอร่อยหน้าตาอาหารต้องสวยงามและน่ารับประทานด้วยค่ะ
โอ้ โอเค
นี
เดี๋ยว่จะลองดู อืม
มาหมามาลองชิมนะ มามากำลังชิมนะทุกคนของลิต้ามาแล้ว
อาจจะไม่ค่อยสวยมาก
โอ้โหทำไมหน้าตาน่ากินจังลูก
นี่มาม่าน่ากินไหมฮะ
โอ้โหน่ากินมากเลยเดี๋ยวมาม่าจะขอชิม
คือรู้สึกว่ามันจะเผ็ดไปนิดนึงนะ เอ้ยมันจะเผ็ดน้อยไปนิดนึงนะ
มาม่าชิม ไหนเราดูนะหมาม่าว่าจะว่าไงลิต้า
อืมผ่านเลยลูก
โอ้
ผ่านมากเลยลูก
เดี๋ยวให้มาม่าไปรอดูในคลิปนะว่าถ้าลิต้าปรุงเป็นยังไง
อืม
อร่อยไหมคะ
อร่อยอะเค็มมันหอม
เค็มไปหน่อยค่ะมาม่าบอก
จริงเหรอ
อืม
แล้วทานกับข้าวจะกำลังดีนะคะหมา
อ่าโอเค
อ่ะป้าหงุ่นลองค่ะ
มาม่าเป็นไงครับของพี่แอม
อร่อยค่ะอร่อย
โอ้วันนี้มีกับข้าวอร่อยสองอย่างเลยนะ
อือหือผ่านค่ะ
อร่อยไหมคะ อ่ะแล้วถ้าตัดสินว่าทำข้าวของพี่แอมกับของลิต้าเป็นไงคะหมาม้ามือนี้
โอริต้าได้ไหม
ไอ้รู้แล้วแต่หมาม้าเลยค่ะให้หมาม้าให้ใคร
อ่าอ่านี่ให้คนนี้ด้วยอ่ะ
หมาม้าให้ใครก่อน
พี่กุลให้เสมอ
อ่าให้เสมอกันแล้วกันเพราะลูกทั้งคู่
เออ อืมอร่อยไหมอ่ะสองคนอ่ะ
อร่อยมาก
กินไม่คุยกับใครเลยอ่ะ
อร่อยผัดกะเพราลิต้าก็อร่อย
ทำให้แอมก็อร่อย
สรุปว่าข้าวมื้อนี้เป็นไง
โอเคอร่อยมากเลยค่ะ
อืมมาม่าก็บอกอร่อยนะ
อร่อยค่ะ
แล้วทางนั้นอ่ะอืมอร่อยนะ
พี่แอมอร่อยไหมของน้อง
อร่อยค่ะพี่พี่แอมกินผัดกะเพรา
ลิต้าของพี่แอมอร่อยไหม
อร่อยแต่ว่าเค็มไปนิดนึงแต่ว่าอร่อยแล้วนะรู้สึกว่าอร่อยแล้ว
โอ้ แล้วก็
พี่แอมว่าไปซื้อ อ่ากระผัดกะเพราอาหารตามสั่งที่มาเป็นกล่องๆอ่ะ อันนี้ไม่ได้ชมน้องนะ เด็กสิบขวบค่ะทำได้อร่อยกว่าแม่ค้าอาหารตามสั่ง เพราะฉะนั้นหม่าม้าบอกว่ามื้อเนี้ยเสมอ เพราะฉะนั้น เราต้องมี
การแข่ง
เมนูต่อไปที่ยากกว่านี้โอเคไหม โอเคไหม ทำได้หรือเปล่า
ได้ดิ
ไหนริต้าลองพูดมาสิว่าริต้าทำอะไรได้ที่ยากกว่านี้
อืมริต้าก็ทำต้มข่าตำลึงได้นะริต้าแล้วก็ริต้าก็สามารถทำ อืมผัดกะเพราได้
เอาผัดกะเพราแล้วไง
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าวผัดโทษที
โอ้ทำข้าวผัดได้ด้วยเหรอโอเค
อืมถ้าทำข้าวผัดนะรอบหน้าดวลข้าวผัดไหมล่ะเอาไปแบบข้าวผัดอเมริกันข้าวผัดโบราณอะไรอย่างเงี้ยไหม เจอไหมรอบหน้า
เจอกัน
แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าครั้งหน้าคราวนี้แหละ จะดูว่าใครอร่อยหรือว่าใครไม่อร่อย ที่คุยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นวันนี้เราปิดคลิปแค่นี้ก่อนไป
โอเค
บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องริต้าริต้าเพลงเรือตึกตึกด้วยนะคะบ๊ายบาย
ถึงกระชังไม่ถึงกระชังอยู่ว่างๆมาออกกำลังกายยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังยกไปซ้ายย้ายไปขวาเด้งไปหน้าเด้งมาหลังถึงกระชังไม่ถึงกระชัง